อ่า อีกคันหนึ่งไปแล้วเห็นบ่ เบิ่งล้อใกล้ๆพี่น้องเบิ่ง อันนี้เก็บกวาดพวกเศษหินพวกเศษอิหยังน้อยๆนะพี่น้องนี่ นี่ คือเก็บแบบเศษน้อยๆนะมันสิบ่มีมันสิบ่มีโต บ่มีโตไอ้ไอ้โตโตที่ว่าเป็นถังเก็บหรืออิหยังหลายๆแบบคือคันคันนั้นนะพี่น้องนี่ คันนี้มันสิเป็นแบบยกขึ้นเห็นบ่ ต่างกันเด้ พาเบิ่งพี่น้อง เก๋บ่เพิ่นน่ะ ไปซูมเบิ่งใกล้ๆกวานพี่น้องเอ้ย มีการเลี้ยวพร้อมเลยพี่น้องนะเพิ่น เลี้ยวก็ง่ายๆเด้เพราะว่าล้อมันเป็นเห็นบ่ล้อข้างใต้นะพี่น้องมันสิเป็นแบบหมุน หมุนได้สามร้อยหกสิบองศาเด้พี่